สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TopicThailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ ที่ผ่านมาเราได้พยายามนำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กมาอย่างต่อเนื่อง ในมุมมองที่จำเป็นที่คนไทยอาจจะต้องรู้ข้อมูล และร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ไปพร้อมๆ กับคุณผู้ชม ซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นคือ ประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ เพื่อถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว และบางคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือคนที่ควรจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนมากที่สุดองค์กรหนึ่ง แต่ทำไมกลับมีจำนวนน้อยมาก ที่เขาเห็นด้วยกับมุมมองหรือแนวทางของฝ่ายรัฐ ปรากฏการณ์ยืนข้างผู้เปิดโปง หรือ whistleblower ได้กลายเป็นพฤติกรรมทางสังคมที่เด่นชัดในประเทศไทยยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีของหมอธีระวัฒน์หมอเหรียญทองข้าราชการที่ออกมาเปิดโปงการทุจริต หรือกรณีล่าสุดอย่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน แม้ว่ากลุ่มผู้เปิดโปงเหล่านี้มักเผชิญกับการต่อต้านจากระบบ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขากลับได้รับพลังสนับสนุนมหาศาลจากประชาชนในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง คำถามสำคัญคือทำไมคนไทยส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะเชื่อผู้เปิดโปง มากกว่าคำชี้แจงของระบบรัฐ บทวิเคราะห์นี้ TopicThailand จะเจาะลึกพฤติกรรมดังกล่าวผ่าน 5 มิติ ทางจิตวิทยาสังคม ที่สะท้อนรอยร้าวลึกของความไว้วางใจในสังคมไทย 1. ภาวะไม่เชื่อมั่นรัฐเรื้อรัง หรือ chronic mistrust ในสังคมที่มีสถิติคดีทุจริตสูง ความโปร่งใสต่ำ และกระบวนการลงโทษที่ไม่ชัดเจน ประชาชนจะเกิดภาวะไม่เชื่อระบบ แต่เชื่อบุคคลที่กล้าสู้ระบบ ในบริบทของไทย ปรากฏการณ์นี้สะสมมานานหลายทศวรรษ จากคดีสำคัญที่สังคมกังขา เช่น การทุจริตในแวดวงราชการ คดีของผู้มีอิทธิพล หรือคดีการเมือง ที่มักจบลงโดยไม่มีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน สิ่งนี้สร้างวงจรความไม่ไว้วางใจรัฐ หรือ State Distrust Spiral ที่หมุนวนและเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีผู้กล้าเปิดโปงปรากฏตัวขึ้น ประชาชนจึงมีแนวโน้มที่จะมองพวกเขาในฐานะที่พึ่งสุดท้าย หรือทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ 2. อารมณ์เชิงยุติธรรมที่ถูกกดทับ หรือ suppressed sense of justice สังคมไทยมีลักษณะพิเศษที่ประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่าความยุติธรรมเข้าถึงยาก เนื่องจากโครงสร้างระบบราชการที่มีลำดับชั้นสูง หรือ hierarchy และอำนาจของระบบอุปถัมภ์หรือเส้นสายที่ฝังรากลึก ความรู้สึกนี้สะสมจนกลายเป็นคำถามในใจว่า ถ้าคนระดับสูงยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว คนทั่วไปจะเหลืออะไร การปรากฏตัวของผู้เปิดโปง จึงทำหน้าที่เป็นช่องระบายอารมณ์ หรือ emotional outlet ของสังคม เสมือนมีตัวแทนความยุติธรรมที่กล้าลุกขึ้นมาท้าทายระบบ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่การสนับสนุน แต่เป็นการอินและปกป้องอย่างรุนแรง เพราะพวกเขากำลังทำในสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ 3. วัฒนธรรมฮีโร่ตัวคนเดียว หรือ The Lone Hero Culture ความเชื่อเรื่องคนดีมาโปรด หรือผู้กล้าช่วยชาติยังคงฝังลึกในจิตสำนึกของสังคมไทย เรามักจะผูกพันกับเรื่องเล่า หรือ narrative ของตัวเอกที่ลุกขึ้นสู้ คนเดียวที่กล้าท้าทายอำนาจมืด หรือผู้กล้าที่ไม่เกรงกลัวผู้มีอิทธิพล สิ่งนี้ทำให้เกิดอคติที่เรียกว่า Hero Bias อคติเข้าข้างพระเอก เมื่อใดก็ตามที่มีคนกล้าชนกับระบบใหญ่ ประชาชนมักจะมองเขาเป็นพระเอกโดยอัตโนมัติ กรณีของบิ๊กโจ๊กนั้นชัดเจนเป็นพิเศษ เนื่องจากภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งผลงานในอดีตที่โดดเด่น และการต่อสู้แบบเปิดหน้าชน จึงเข้ากับต้นแบบ archetype ของนักรบเดียวดายที่สังคมกำลังมองหาได้อย่างสมบูรณ์ 4. พลังขยายเสียงของโซเชียลมีเดียหรือ Social Media Amplification ในอดีต เรื่องของรัฐมักจะถูกผูกขาดการเล่าเรื่องโดยรัฐ แต่ปัจจุบันโซเชียลมีเดียได้ทลายการผูกขาดนั้นลง ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ แบ่งปันประสบการณ์ตรง ตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือโต้แย้งคำชี้แจงของเจ้าหน้าที่ราชการได้แบบเรียลไทม์ โดยธรรมชาติของแพลตฟอร์ม อัลกอริทึมมักจะเอื้อให้เรื่องราวของผู้กล้าชนอำนาจ หรือดราม่าถูกเผยแพร่หรือไวรัลได้ง่ายและเร็วกว่าข่าวชี้แจงทางราชการที่มักจะแห้งแล้งและเป็นทางการ โครงสร้างของโซเชียลมีเดียจึงช่วยผลักดันให้ผู้เปิดโปงกลายเป็นตัวแทนของมวลชน ในเชิงจิตวิทยาสื่อสาร นี่เรียกว่า ความได้เปรียบในการเล่าเรื่อง หรือ narrative advantage คือเขาเล่าเรื่องได้ก่อนระบบ และเสียงของเขาดังกว่า และ 5. ความหวังเชิงสัญลักษณ์ หรือ symbolic hope ลึกๆ แล้วประชาชนแม้ไม่เชื่อมั่นในระบบ แต่พวกเขาก็ไม่อยากรู้สึกสิ้นหวังโดยสมบูรณ์ จิตวิทยาสังคมเรียกสิ่งนี้ว่ากลไกการสงวนความหวัง หรือ Hope Preservation Mechanism ผู้เปิดโปงจึงไม่ได้ถูกมองแค่ในฐานะบุคคล แต่ถูกมองในฐานะหลักฐานว่าความดียังไม่ตาย หรือสัญลักษณ์ว่าระบบนี้ยังพอซ่อมได้ หรืออย่างน้อยก็ยังมีคนที่กล้ายืนอยู่ข้างประชาชน การสนับสนุนที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องของเหตุผล แต่เป็นความหวังทางอารมณ์ที่สังคมยึดเหนี่ยวไว้ ผู้เปิดโปงจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำตอบที่รัฐไม่เคยให้ได้ บทสรุป ปรากฏการณ์ที่คนไทยเลือกยืนข้างผู้เปิดโปง ไม่ใช่แค่เชียร์คน แต่คือการต่อต้านระบบที่พวกเขารู้สึกว่าล้มเหลวและไม่ยุติธรรม ผู้เปิดโปงคือความหวัง ในขณะที่ระบบรัฐคือความล้มเหลวที่เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กรณีของบิ๊กโจ๊กจึงเป็นจุดตัดที่ลงตัวของทุกปัจจัย คือระบบที่ประชาชนไม่ไว้วางใจ คดีที่สังคมให้ความสนใจ ภาพลักษณ์ของคนกล้าสู้ การสื่อสารที่ตรงถึงประชาชนผ่านโซเชียลมีเดีย และความโกรธแค้นที่ปะทุขึ้นพร้อมกับความหวังทำให้เกิดปรากฏการณ์ยืนข้างผู้เปิดโปงมากกว่ารัฐอย่างชัดเจนที่สุดในรอบหลายปี แล้วคุณล่ะครับ คุณยืนข้างใคร ขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ให้การสนับสนุน ทั้งการกดถูกใจ กดติดตาม และคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกับเราเป็นจำนวนมาก หากคุณต้องการสนับสนุนให้เราทำบทวิเคราะห์ที่มีประโยชน์แบบนี้ ให้เรานำเสนอในหลากหลายมุมมองที่คนไทยต้องรู้ ก็สนับสนุนเราได้โดยตรงผ่าน QR Code นี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ